หมด เพราะจริงๆแล้วการร้องแบบบาดแผลค่อนข้างจะเยอะทีเดียว มันมาโผล่ช่วงหลังหน่อยเดียวเองที่มันดูดี นะคะ แต่ตอนต้นนี่เอาไม่อยู่เลย คือเราไม่ได้เปิดอย่างที่บอก ไม่เป็นไรก็เอาไว้คราวหน้า ก็ถือว่าตรงนี้ทำให้เรา คือมันออกมาดูดีจนแบบกลบกลบข้อด้อยอ่ะ อันนี้ก็ถือว่าดีแล้วก็เสน่ห์ส่วนตัวของหนูอ่ะมันใช้ได้มาก คือหนูมีเป็นเด็กที่มีพลังพิเศษอย่างหนึ่งนะ เวลาที่ขึ้นบนเวทีปุ๊บตรงนี้มันจะออกมา แต่ว่าอยากจะให้ระวังเรื่องการร้องมากขึ้น ฝึกปรือเรื่องการร้องตอนนี้คือนิวตี้เขาจะมีช่องเสียงอยู่ช่องเดียว เขาจะยังไม่ยังไม่ยังไม่ยอมเปลี่ยนเป็นช่องอื่น ถ้าถ้าได้ช่องอื่นมาอีกเนี่ยเปิดให้มากขึ้นเนี่ยจะดีเนาะ
ตอนเดินมาข้างหน้าแล้วไวนะไปอันนั้นใช่
อ่าอันนั้นใช่ใช่ถูกชัดมากเสียงชัด
ไปเปิดดูแล้วกัน
รู้ไหมว่ามันเหมือนกันหรือไม่เหมือนกัน ครูก็ไม่รู้
มันงำ
ไม่เขารู้เขารู้แต่เขาบอกเขามาบอกเองว่าเขายังทำไม่ได้ตอนเลิก
ลืมหมดเลย
ลืมหมดเลย
ไม่เป็นไรอ่อนซ้อมอ่อนซ้อมหน่อยใช่เวลาไม่พอหรอก
เนาะ
ค่อนข้างยาก
แต่ดีที่เข้าใจก็จะได้ฝึกต่อ
เหมือนกับว่าตอนหนูซ้อมในบ้านหนู ไประวังเรื่องท่าหรือว่าอะไรไม่รู้สักอย่างหรือว่าควรเหนื่อย หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครูก็ไม่แน่ใจ แต่ว่า ครูฟังกี่รอบมันก็ยังไม่เต็มที่อ่ะมีความรู้สึกว่านิวตี้ มีแรงกว่านี้นะทำไมร้องแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
เพลงของปามี่ตอนนั้นน่ะ
เออเออนั่นน่ะอันนั้นแบบมาคำแรกก็พัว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 เลย แต่พอเนี้ยเหมือนกับแบบออมเอาไว้เพื่อไปอะไรไม่รู้สักอย่าง
เพลงอะไรนะครับที่
ตอน ติ๊กตอกแล้วก็ผิดไหมด้วยผิดไหมก็ดีแข็งแรงตั้งต้นยันจบ
ไม่ใช่ คุณคุณ
ใครก็ไม่
ทันเหรอเนี่ย รู้เหรอ
รู้กับเขาด้วยเนี่ย
ครับทีม acting ครับ
ถ้า สิบคะแนน วันนี้ เท่าที่ดูการแสดงครูเกกก็จะให้ สิบ คะแนนเลย
ว้าย
ที่ให้ไม่ได้ว่า คือ สิบ คะแนนในในในของนิวตี้นะคะ ไม่ได้เปรียบเทียบกับคนอื่น คือที่ให้เนี่ยไม่ได้ให้ด้วยเรื่องโชว์ที่สวยงามนะ แต่ให้ว่าเรารู้หน้าที่แล้ว รู้หน้าที่ ว่าจะเป็นคนที่จะต้องทำอะไรตอนไหนเวลาไหน ซึ่งนิวตี้ทำได้ทั้งอาทิตย์เลย ครูเก๋เห็นตั้งแต่ในในคลาส acting ในคลาสต่างๆเนี่ยตั้งแต่เขียนขอบตาดำอ่ะก็เริ่มแบบเออองมาแล้ว แล้วก็เริ่มตั้งใจเรียนเริ่มรู้ว่าจะทำอะไรหน้าที่เป็นยังไงสมาธิเป็นยังไง เพราะฉะนั้นมันก็เลย process มันมา product มันก็มา กระบวนการมันมาผลมันก็ออกมา เพราะฉะนั้นที่ให้ สิบ คะแนนก็คือกระบวนการที่ดีนะคะ
ตาดำใจร้าย ตั้งแต่ทาตาดำ
ของคุณครูคนอื่นมีอะไรไหม
อาทิตย์ที่แล้วยังห่วงอยู่เลยอะแบบอาทิตย์ที่แล้วตอนถือล้มออกมา ยังไม่ยังองค์ยังไม่ลงอะแล้วยังแบบเฮ้ยเฮ้ยทันปะวะทันปะวะทันปะวะเออแล้วก็มาอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบอันเนี้ยมันมาตั้งแต่แบบมาตั้งแต่เพลงธีมอะเพลงธีมเข้า character มาแล้วอะรู้เลยว่านิวตี้มาแบบ wind up ตั้งแต่เริ่มเพลงแรก
ครูให้สิบเอ็ด
อุ้ยเกิน เกินไป นี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ต้องทำให้ดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อย่าชะล่าใจ อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย
ขอบคุณคุณนุชด้วยนะคะ
ก็สำหรับครูนะครับ ก็ตั้งแต่ซ้อมวันพฤหัสแล้วสิ่งที่ครูบอกหนูไปอะว่า ตอนนี้หนูต้องรู้แล้วว่ากว่าจะได้แบบเนี้ย ต้องทำยังไง ก็อย่าลืมคือมาถูกแล้วก็อย่าลืมทาง นะมาอีกครั้งก็ต้องจำทางนี้ว่ามันเข้าทางนี้ซอยนี้อะไรอย่างเงี้ยแหละ นะครับ อีกอย่างหนึงก็คือขอขอให้เครดิตกับคุณครูเอกด้วย
ใช่ค่ะ
ผมว่า
เก่งมาก ยอด
อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้เฉพาะ on stage บนเวทีนะครับ แต่ว่าวิธีการ การสอนนิวตี้ให้เต้นเนี่ย ผมเชื่อว่า ถ้าเทคนิคไม่ดีหรือวิธีการหรือจิตวิทยาไม่ดีเนี่ยจะทำให้นิวตี้ รู้สึกอยากอยากทำให้ดีอยากร่วมอะไรเงี้ยยาก ซึ่งผมถือว่าครูเอกก็เขาก็รู้จักหนูเป็นอย่างดี แล้วเขาก็รู้ว่าวิธีไหนที่จะดึงศักยภาพของหนูเรื่องเต้นออกมา ทั้งที่ตอนแจกโจทย์เนี่ยครูเป็ดบอกว่าห่วงหนูมากที่สุด แต่พอโชว์วันนี้เนี่ย ครูว่าเอกก็ก็ก็พานำพาหนูไปทั้งทั้งตั้งแต่ก่อนนี้ไปจนถึงเวทีจนกระทั่งส่งหนูถึงจนจบเพลงเลย นะครับก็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 ต้องให้ ให้เครดิตเขานะครับ แล้วก็ ในในส่วนของตัวหนูเองเนี่ย เรื่องถ้า ถ้าเพลงเนี้ยถ้าถ้าร้อง คมกว่านี้อีกนิดนึงนะโอ้โหมันจะไม่มีที่ติเลยอะนะครับก็ ก็ดีใจที่ได้เลือกหนูเข้ามา แล้วก็ แล้วก็สนุกทุกครั้งที่จะลุ้นว่านิวตี้จะมีอะไรมาให้เราดูอีก
ขอบคุณค่ะ
แต่เพลงเนี้ยอ่ะถ้าสมมตินะถ้าสมมติแบบต่อไป week ที่ สิบสี่เนี่ยนะ
นี่เลย
เขา week ที่ สิบสี่ สมมุติว่าเขาจะมีโชว์ก็คือแบบว่าเขาจะให้เทรนเนอร์เนี่ย ขึ้นไปร้องเพลงที่เด็กเคยร้องในคอนเสิร์ต หนูคิดว่าพร้อมเต้นพร้อมพร้อมแดนเซอร์ หนูคิดว่าถ้าให้หนูเลือกหนูอยากให้ครูคนไหนร้อง หนูอยากให้คุณครูคนไหนขึ้นไป wind up กับครูเอก
เต้นอย่างเดียวนะ
ไม่นับเอาผู้หญิงเอาผู้หญิงเอาผู้หญิงจริงๆจะมาครูแก๊ปอะไรล่ะบ้า หนูอยากเห็นคุณครูคนไหน ขึ้นไปเลื้อย wind up อ่ะ ไม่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 ครูไว้ครูไว้เอาครูไว้
เออครู acting เขา acting ดีแล้วต้องดู
อยากอยากเห็นครูคนไหน
ครูปอย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพอ week ที่ใกล้ๆจะสิบสี่แล้วเดี๋ยวเชิญครูเอกมาสอน
ครูปอยสอนหนู
โอเค
วี สี่ครับ เอาละครับตอนนี้